ตอนนี้ชาร์จมาหกชั่วโมงเกินคาดเหมือนกันครับ ไอ้แบตก้อนสีชมพูนี่ ดูก่อนแบตก้อนสีชมพูนี่ นี่ได้ สองพันห้าร้อย เฉยเลยนี่ครับ สเปค สองพันหกร้อย แต่ได้ สองพันห้าร้อยห้า นี่ สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ส่วนไอ้ชุดนี้ ยังชาร์จไม่เต็มเลยครับ <laughs> นี่ได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะ นี่ไอ้สามก้อนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย มันยังไม่เต็มเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาไขความลับ power bank ราคาถูก นี่ power bank ประมาณร้อยกว่าบาท น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับตัวนี้ ผมซื้อมาขอแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย เป็นสติกเกอร์พวกนี่ <laughs> สติกเกอร์แบบลายน่ารักน่ารักครับ แปะแล้วเราจะได้ไม่เหมือนกับคนอื่นไง นี่ผมก็เลยเอาสติกเกอร์มาแปะครับ เป็นไง <laughs> มุ้งมิ้งไหมครับ นี่สติกเกอร์พวกนี้ ตัว power bank ตัวเนี้ย ราคาอยู่ร้อยกว่าบาทเองนะ มันบอกว่า สองหมื่น มิลลิแอม Quick Charge สามจุดศูนย์ ผมบอกให้ไอ้ตรงไอ้สองอันเนี้ยไม่ตรงปกครับ <laughs> ไม่ใช่ Quick Charge นะครับ ชาร์จธรรมดาลองแล้ว ชาร์จธรรมดาไม่ใช่ Quick Charge ครับ ชาร์จน่าจะสูงสุดได้แค่สองแอมป์ สองแอมป์ห้าโวลต์ก็น่าจะได้แค่ประมาณสิบวัตต์นี่ แต่ก็มันคือเป็น power เป็น power bank ฉุกเฉินอะ มันไม่ใช่ power bank สำหรับเดินป่าหรือสำหรับใช้งานจริงจังอะ มันสำหรับใช้งานฉุกเฉินเท่านั้นนะ มันถึงได้ราคาร้อยกว่าบาทไง แล้วก็มี wireless ด้วย มี wireless อันนี้ของจริงนะ แต่ชาร์จช้าครับ ไม่ได้เร็วมาก น่าจะมีไว้เท่ๆ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยุง ยุงแดด แล้วก็มีสายอะไรให้ตามนี้เลย มีไฟฉายให้ด้วย นี่มีมอกอแต่ไม่รู้ว่ามอกอจริงหรือมอกอปลอมก็ไม่รู้นะครับ ตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่ตรงสเปคครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรอะไรกันบ้างกับราคาร้อยกว่าบาท นี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม รอแป๊บยุงมาว่ะ เดี๋ยวจัดการยุงก่อน จัดการยุงไม่ได้ครับ มันหนีไปไหนเราก็ไม่รู้ มา ทีนี้เรามาดูตัว power bank กันก่อน ผมเคยอธิบายไปรอบหนึ่งแล้ว ตัวนี้ข้อดีที่ผมชอบมากคืออย่างหนึ่งนี่ มันมีขาตั้งครับ ขาตั้งก็คือมันเอาไว้ตั้งโทรศัพท์ได้นะ กรณีที่เรามี MagSafe แล้วก็มาชาร์จ แล้วแล้วเราก็ตั้งมันอย่างเงี้ย แล้วเราก็โทรศัพท์มาพิงมันไง ใช่ไหมเวลาเราดูหนังอะเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มาพิงแล้วเราก็ชาร์จแบตไว้ นี่ข้อดีของอย่างอย่างแรก ข้อสองก็คือมันมี MagSafe ตรงนี้เห็นไหม MagSafe ก็เป็นแม่เหล็กดูดอะ พอดีผมลองดูดให้พวกคุณดูไม่ได้นะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเอามาอัดคลิปอยู่ เนี่ย อันนี้เป็นดูดแล้วก็ชาร์จไร้สายนะ เวลาเราชาร์จปุ๊บเราต้องมากดปุ่มมันทีหนึ่ง เพื่อให้มันเนี่ย เพื่อให้มันชาร์จนะครับ เพราะว่ามันจะประหยัดพลังงาน นี่ ข้อดีข้อที่สอง ส่วนข้อดีข้อที่สามนี่ ไฟฉาย นี่ เดี๋ยวมันกดเข้าไป อ๋อไม่ใช่กดค้างเข้าไป ปึ๊บ โอ้โห เป็นไง ไฟฉายครับ ใช้งานได้นะครับ อันนี้ดีเลย บางทีเราวางไว้หัวนอนน่ะ กลางคืนเราไม่อยากใช้แสงสว่างมากๆ เราก็ใช้ตัวนี้แหละ เป็นแสงสว่างให้มัน นี่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ต่อไปข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ ข้อที่สี่ นี่ เห็นไหมหูหิ้วของมัน ที่จริงมันไม่ใช่หูหิ้วครับ มันก็เป็นหูหิ้วแหละ แต่ว่ามันเป็นสายชาร์จไปในตัวครับ เราสามารถเอามาเสียบชาร์จได้เลย นี่นะ เนี่ย หัวชาร์จตรงเนี้ย นี่เราก็เอามาชาร์จพวก Type C ก็ได้ นี่ Type C เอามาชาร์จ เอามาชาร์จนี่เห็นไหม แท็บเล็ตชาร์จได้ครับ หรือว่าเป็น Lightning iPhone รุ่นเก่าก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Lightning ตัวนี้ ตัวนี้ถอดได้นะ นี่ แต่ผมไม่รู้ระยะยาวมันจะทนหรือเปล่านะ มันแค่ร้อยกว่าบาทเนี่ย แล้วมันก็ไม่ไม่สามารถเอาหัวชาร์จอันอื่นใส่ได้นะ เพราะมันแคบมากครับ ตัวนี้เราเอาหัวชาร์จ เอาสายชาร์จทั่วไปเราเสียบไม่ได้นะ มันแคบ เราจะเป็นจะต้องเสียบช่องนี้แทน ก็คือมันก็ชาร์จได้พร้อมกันสองเครื่องนั่นแหละ นี่ เสียบอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ฝั่งที่มันเอาไว้ชาร์จ เอาไว้เติม เติมมัน ไว้ชาร์จเข้ามันเป็นหัว Type C นะ เราก็ถอดออกมาชาร์จอย่างนี้ได้ นี่ได้นะ แต่เราไม่สามารถเอาสายสาย C to C ไปชาร์จได้นะ ที่มันเป็นหัว Type C สองฝั่งอะผมลองละ ตัวนี้มันไม่ปล่อย output นะครับ ลองแล้วครับไม่ปล่อย นี่ ก็เป็นข้อเสียของมันอย่างหนึ่ง ส่วนความจุนั่นเลยที่มันบอกว่า สองพัน มิลลิแอมป์ผมบอกให้ไม่มีทางได้ครับ ด้วยขนาดตัวแค่เนี้ย ไม่มีทางที่จะเป็น สองพัน มิลลิแอมป์ได้แน่นอน ดังนั้นเราอยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันมีกี่มิลลิแอมป์เดี๋ยวผมก็จะทำการงัดแงะให้พวกคุณดูเลยแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง โดยอุปกรณ์ที่ผมก็จะเตรียมไว้นี่แหนบ มีดคัตเตอร์ แล้วก็ไอ้ที่งัดหาอะไรนี่ แล้วก็ไขควง เดี๋ยวเราจะทำการงัดกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะงัดได้จริงหรือเปล่า งัดออกหรือเปล่า แล้วก็จะงัดยังไงก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวว่ามามั่วมั่วๆดูกัน หาสกรูกันก่อน ขั้นแรกหาสกรูกันก่อน ถ้ามันไม่มีสกรูก็คงจะต้องงัดมันเลยครับ เดี๋ยวผมหาสกรูกันก่อนนะแป๊บหนึ่งว่าจะงัดแงะกันยังไง ตอนนี้งัดแงะก็งงครับ <laughs> เริ่มงัดแล้วครับ ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกยังไง ก็เลยเดี๋ยวแกะตรงนี้ให้ดูก่อน เผื่อมันมีสกรูก็ผมลองดึงตรงนี้ออกมาครับ ก็พบว่ามันเป็นแม่เหล็กครับ แม่เหล็ก แม่เหล็กเอาไว้ยึดยึด MagSafe ไว้แหละ นี่ แกะออกมา แต่ก็เป็นแม่เหล็กเต็มเลย นี่นึกว่าจะมีสกรูไม่มีนะ เป็นแม่เหล็กครับ ก้อนเล็กๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแม่เหล็กเช่นเดียวกัน นี่ เพราะว่ามันจะต้องยึด มันจะต้องเป็นแม่เหล็กที่ยึดโทรศัพท์ไม่ให้มันร่วงครับมันนี่มันอ่านแม่เหล็กมาเต็มเลย นี่นะ แล้วก็ ไม่น่าจะมีสกรูครับ เพราะว่าถ้ามีสกรูมันน่าจะโดนแบต แต่ผมงัด โอ้โห งัดยากมากครับ เนี่ย งัดได้หน่อย เดี๋ยวพยายามงัดก่อนเนาะ ต้องระวังมือด้วย เดี๋ยวบาดเจ็บ ก็เลยค่อยๆงัดครับ เดี๋ยวพยายามงัดกันต่อก่อน ว่ามันติดสกรูอะไรตรงไหนหรือเปล่า ยังงงๆอยู่ เรียบร้อยครับ งัดยากมากครับ ผมบอกให้ <laughs> พวกคุณไม่ต้องไปงัดหรอก ผมงัดให้พวกคุณดูแล้ว นี่ กว่าจะออกครับ เยินหมดเลยครับ เสียไปเลย แต่ไม่เสียหรอก เดี๋ยวผมก็ใช้แบบเย็นๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าจะงัดให้พวกคุณดู นี่ แกะออกมา ตอนแรกผมนึกว่าจะมีแบตสองก้อนเว้ย เฮ้ย มีแบตสามก้อนวะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ นี่ เป็น เป็นที่ชาร์จด่วน ชุดชาร์จด่วนนี่ทองแดงใหญ่มากเลยนะ นี่ ไอ้ไม่ใช่ชาร์จด่วน ตรง wireless charge ครับ wireless charge มันเป็นทองแดงที่ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ใช้ได้เลย แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวแกะให้ดู ตรงนี้มันก็แปะกาวสองหน้าไว้ เดี๋ยวผมงัดออกมาก่อน นี่ มันแปะกาวสองหน้าไว้ครับ เดี๋ยวค่อยแปะคืน ก็เป็นชุดชาร์จไร้สายของมัน ก็น่าจะไม่รู้ว่ากี่วัตต์เหมือนกันนะ นี่ ชุดชาร์จไร้สาย แล้วก็เป็นแม่เหล็กตรงนี้ ตรงนี้เป็นแถบแม่เหล็กนะ แกะไม่ได้นะ นี่ แถบแม่เหล็กมันแปะไว้ รื้อให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยแปะคืน นี่ครับ ตรงนี้เป็นชุดแม่เหล็กของมันครับ อืม อ๋อ มันเป็นชิ้นเดียวกันอย่างนี้เลย นี่ อันนี้เป็นแม่เหล็ก นี่ แม่เหล็กมันทำมาอย่างนี้เลยนะ เออ มันก็ทำมาดีนะ เดี๋ยวนี้ ทำมาอย่างนี้เป็นชุด เหมือนเป็นชุดคิดของมันเลย แล้วก็มาประกอบ ส่วนตัวนี้เป็นแบตสามก้อน ถ้าให้เดานะ ถ้าให้เดาพวกนี้มัน มันไม่ลงทุนแบต แบตที่ความจุเยอะๆหรอกครับ น่าจะเป็นพวกแบตที่อยู่กับพวกโซลาร์เซลล์อะ จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ พวกเนี้ย เชื่อผม ถ้าใครอยากจะโมก็โมได้นะ คุณไปซื้อก้อนละร้อยมาใส่เลย แบตก้อนหนึ่งเอาแบบแพงๆไปเลยนะ จริงๆผมก็มี เดี๋ยวหยิบให้ดู อืม เอามาให้ดูละ แบตพวกเนี้ย อันเนี้ยผมได้มาแพงอยู่ครับ ถ้าก้อนสีส้มตัวเนี้ยมันบอกว่า สามพัน มิลลิแอมป์ ตัวนี้ผมได้มา หกสิบ บาทนะ แล้วผมเช็คอยู่ได้ประมาณ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ เนี่ย ตัวเนี้ยก้อนละประมาณ หกสิบ บาทนะ ส่วนไอ้ก้อนนี้ประมาณ สี่สิบ บาท สี่สิบ บาทมันจะได้อยู่ประมาณ มันสเปคเขียน สองพันหกร้อย นะ แต่ผมวัดได้ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดวัดได้อยู่ประมาณ สองพัน น่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าผมมาวัดอีกรอบหนึ่ง ผมก็งงมากเลย ก็คือผมปล่อยให้แบตมันหมดนะ แล้วผมมาวัดซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง มันได้ สองพันหกร้อย เว้ย งงมากเลย ผมเอามาวัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ มันได้ความจุเท่ากันเลย สองก้อนเนี้ยอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย เท่ากันเลย งงมากเลยครับ แต่ว่ายังไม่ได้วัดซ้ำรอบที่สามนะ แต่ก็คือสำหรับใครที่อยากจะโมอ่ะ ก็ไปลองซื้อแบบเนี้ยมา มาใช้ดู ก็มันตามน้ำหนักเลย ไอ้ก้อนนี้หนักกว่า ความจุก็เลยเยอะกว่า ส่วนต้นก้อนนี้เบากว่า ความจุก็เลยน้อยกว่า และราคามันถูกกว่า อันเนี้ยสี่สิบ อันเนี้ยหกสิบ แพงกว่ายี่สิบบาท แต่คุณลองคิดดูดิ ไอ้พวกอันเนี้ยมันขายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนี่ย แบตมันจะก้อนละเท่าไหร่ ได้ตั้งสามก้อน ถ้าแบตก้อนละสามสิบก็ร้อยหนึ่งอะ ถ้าก้อนละหกสิบก็ร้อยแปดสิบเกินราคาแล้ว นี่ โอเคนะ แต่เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนความจุของแบตเดี๋ยวลองแกะดูก่อน แกะออกไหมเนาะ เดี๋ยวของงัดแงะแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย เดี๋ยวมันจะแตกมันจะขาด มันล็อกดีมากเลยครับ กว่าจะเอาออกได้แต่ละชิ้นเนี่ย นี่ หลุดละ เดี๋ยวเรามาดูแบตกันก่อน ติดกาวกันด้วย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งทำมาติดกาว ให้แข็งแรง เดี๋ยวแกะ แกะให้หมดเลย โอ้ ติดกาวจริงด้วยครับ มันเหมือนมันไม่อยากให้แกะเลยครับ นี่ โอเค ออกมาแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวแบตกัน มันไม่มีความจุบอกเลยครับ ความจุไม่มีบอกนะว่าความจุเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะรู้จริงเราจะต้องเอาไป test ครับ ผมมีเครื่อง test อยู่ เดี๋ยวอาจจะ test ให้ดูก็ได้ ว่าความจุมันอยู่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเอาเครื่อง test ให้ดู นี่ ใช้มุมกล้องนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่อง test ความจุแบตเตอรี่นะ นี่ เคย test ให้ดูในคลิปอื่นๆไว้แล้ว หลักการทำงานของมันก็คือเราต่อแบตชาร์จเข้าไป ต่อสายชาร์จเข้าไปครับ แล้วมันก็จะมีจอบอก แล้วก็แบตเตอรี่ใส่ไปเลย เช่น เอาตัวนี้ เอาตัวอย่างให้ดูกันก่อน ใส่ให้ถูกขั้วครับบวกกับลบ นี่ ใส่ไป นี่ แล้วเราก็เลือก ตอนนี้มันมี สี่จุดสาม โวลต์ครับ เราก็เลือกตรงโหมดมันให้เป็นโหมด auto ไว้ แล้ว แล้วก็ตรง loop เนี่ย อยู่ที่ว่าเราจะให้มัน test กี่รอบครับ ถ้าจะให้มัน test รอบเดียวอ่ะ มันก็จะไวไง ถ้าเรา test สองรอบมันก็จะจะดู ดูน่าเชื่อถือกว่า แต่ผมจะลอง test รอบเดียวนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็หลักการของมันก็คือถ้าเรากดสตาร์ทตรงนี้ มันจะทำการ discharge ก่อนครับเอามันจะชาร์จก่อนนี่ มันเนี่ยตอนเนี้ยมันกระพริบอยู่ มันจะชาร์จให้แบตเตอรี่วิ่งไปจนเต็มครับ วิ่งไปจนเต็มนะ พอมันเต็มปุ๊บเต็มเมื่อไหร่อ่ะ มันจะทำการ discharge ครับ พอมันเต็มนะ มันจะ discharge ครับ ก็คือ discharge มันก็จะมาลงอุปกรณ์ที่มันเป็นความต้านทานที่อยู่ใต้ล่างเนี่ย เนี่ยไอ อาร์ ที่อยู่ใต้ล่างเนี่ย มันจะทำการ discharge อ่ะ คายประจุของมัน แล้วมันร้อนไง มันก็เลยจะต้องมีพัดลมระบายความร้อนให้มันครับ เนี่ย แล้วพอมัน discharge จนจนหมดน่ะ จนถึงที่เราตั้งไว้น่ะ เนี่ยผมตั้งไว้ให้มัน stop ที่สามโวลต์เนี่ย พอมันลงไปที่สามโวลต์ปุ๊บ มันจะชาร์จขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ให้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง โวลต์ครับ แล้วมันจะวัดความจุตรงนั้นแหละ ว่าความจุอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะสำหรับตัวชาร์จตัวนี้ ส่วนวิธีการวัดตัวเนี้ยก็คือ ก็คือง่ายๆ ก็คือต่อขนานอย่างนี้ไปเลย แล้วเราก็เอามาเสียบตรงนี้ไปเลย เนาะ นึกออกไหมก็คือถ้าผมจะวัดนะผมก็จะทำอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัดแล้วกัน เพราะว่ามันมันใช้เวลาครับ กว่ามันจะเต็มกว่ามันจะอะไรอ่ะ ก็คือ ผมก็จะวัดอย่างนี้ คือผมต้องแกะหัวแกะตูดมัน เนี่ยแล้วผมก็ต่อเป็นแพ็คอย่างนี้ไปเลย เนี่ย นึกออกไหมเนี่ย อย่างนี้ไปเลย เนี่ย ตอนนี้ความจุมันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะ ความต้านทานอยู่ที่ สิบสาม ถ้าผมจะวัดมันเมื่อไหร่ก็แค่กดสตาร์ทแค่นั้นเอง เนี่ย แล้วมันก็จะวัดครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยวัดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อ โอเค เรามารีวิวกันต่อดีกว่า <laughs> หรือหรือจนกระจายไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเช็คความจุจริงของมัน เรามาดูที่แผ่นวงจรกันดีกว่าครับ เพราะมันมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้แบตเตอรี่สามก้อนไม่บอกความจุหาอะไรเลย แต่ถ้าให้ผมเดาก็คือน่าจะก้อนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมแค่นั้นแหละ พวกนี้มันไม่ให้ไม่ให้มาเยอะหรอก มันก็ประหยัดงบของมันนะ ถ้ารวมแล้วสามก้อนก็น่าจะประมาณ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมโอเคกับมันนะ ถ้ามันให้แบตมันสามก้อนอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมมันให้มาสองก้อนผมไม่ค่อย happy กับมันเท่าไหร่ แล้วส่วนวงจรของมัน มันก็ ก็ยังดีอยู่นะนี่ มันมีชุดไร้สายให้ แล้วก็นี่ตัวนี้ แต่มันบอกมันไม่ชาร์จมันไม่ชาร์จด่วน ผมลองแล้วนะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งกัน ทำไมผมลองแล้วมันไม่ชาร์จด่วน แต่ดูวงจรมันเหมือนมีเป็นชาร์จด่วนอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดตัว R ตัวนี้ ที่มันใช้ชาร์จ แต่ว่ามันไม่ด่วนจริงนะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ชาร์จที่มือถือผมนี่แหละ ก็อุปกรณ์มันก็จะมีแค่นี้เลย มีตัวนี้น่าจะเป็นชุดชาร์จอันหนึ่ง แล้วก็ชุดจ่ายอีกอันหนึ่ง แค่นั้นแหละ เนี่ย แล้วก็มีสวิตช์ที่ไว้กดปิดเปิดไฟ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะ นี่ครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี Type C ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นหลอดไฟมัน หลอดไฟน่าจะมีสามดวงเนาะ เดี๋ยวลองกดดูก่อน หลอดไฟมีกี่ดวงเนาะขี้เกียจแกะพลาสติกแล้ว นี่ ก็ประมาณสามดวงแหละฟุ้งดีนะแสงแสงนวลนวลสวยเลย แสงมันเป็นแบบว่าไม่ส่องตานะเป็นแบบว่านวลนวลน่ะเหมาะสำหรับเอามาเอามาไลฟ์สดอะไรได้อยู่นะ นี่ ปิดไปก่อน แสบตาเหมือนกันสว่างมีสามดวง สามหรือสี่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ดูแวบๆมีสามหรือสี่ดวง เห็นไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่สามดวงเนาะหนึ่งสองสาม อืมมีสามดวงข้างในครับ เนี่ยเห็นไหม หนึ่งสองสาม โอเคนะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ กับชุดนี้ทีนี้เดี๋ยวผมค่อย เช็คความจุแล้วเดี๋ยวมา บอกพวกคุณดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าความจุมันเท่าไหร่แต่เพราะว่าผมจะเช็คเป็นแบบว่าไม่ไม่แกะวงจรออกนะขี้เกียจขี้เกียจบัดกี้ใหม่ อืมส่วนใครจะ modify นั่นเหรอก็ทำได้นะอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนถ่านมัน เอาถ่านแพงๆอย่างเงี้ยใส่ก็ได้ ความจุเยอะๆอย่างเงี้ย ความจุเยอะๆของชุดข้างหลังเนี่ยเอามาโมใส่ได้ครับแต่ผมคงไม่โมหรอกใช้อย่างนี้แหละเพราะว่าเราใช้แค่มันเป็นฉุกเฉินเฉยๆไง ฉุกเฉินก็คือชาร์จได้สักรอบหนึ่งก็โอเคแล้วครับรอบครึ่งรอบ โอเคส่วนไอ้ตัวนี้ เรื่อง test ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละส่วนใครสนใจจะสั่งซื้อผมก็ว่าก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแบตฉุกเฉินไง มันก็คือมันฉุกเฉินอ่ะมันไม่ใช่เอาไว้ใช้จริงจังอ่ะ และราคามันก็ไม่ได้แพงมากครับร้อยกว่าบาท แล้วก็ เอาง่ายๆผมว่าถ้าใครจะเอามาโม ผมไม่แนะนำครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่าคุณจะต้องงัดจน body มันเยินเลย มันไม่มีสกรูไขไงมันใช้เป็นการใช้ตัวเขี้ยวล็อกอะ่ะ เนี่ยแล้วผมก็งัดจนมันแหว่งแหว่งอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่จะงัดเอามาโมครับเพราะว่ามันงัดยากมาก เนาะ แต่ส่วนใครสนใจจะสั่งซื้อ ไปกดในลิงก์ผมเลยนะครับ
ตอนนี้ชาร์จมาหกชั่วโมงเกินคาดเหมือนกันครับ ไอ้แบตก้อนสีชมพูนี่ ดูก่อนแบตก้อนสีชมพูนี่ นี่ได้ สองพันห้าร้อย เฉยเลยนี่ครับสเปค สองพันหกร้อย แต่ได้ สองพันห้าร้อยห้า นี่ สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ส่วนไอ้ชุดนี้ ยังชาร์จไม่เต็มเลยครับ <laughs> นี่ได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะ นี่ไอ้สามก้อนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย มันยังไม่เต็มเลยครับ โอ้โห ต้องรอดูครับ เพราะว่านี่เช้าแล้ว นี่เช้าแล้ว หกโมงแล้ว หกโมงแล้วได้ ห้าพันเจ็ดร้อย เลย ไม่รู้มันจะเต็มที่เท่าไหร่นะ ถ้า ถ้าตีก้อนละ สองพัน น่าจะที่ หกพัน กว่า น่าจะเต็มนะ อืม แต่ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันจะเต็มที่เท่าไหร่ โอเค แค่นี้ก่อน ช่วงเวลารอก็เปลี่ยนเอาอีกก้อนหนึ่งมาใส่ครับ เอาก้อนสีสีส้มนี่มาใส่นี่ ก้อนนี้มันบอกว่าสเปคอยู่ที่ สามพัน นะ เดี๋ยวผมชาร์จไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตั้งไว้ตามนี้เลยนะ นี่ stop ที่สามโวลต์แล้วก็ชาร์จจนเต็มใหม่ channel สองไปเลย นี่ชาร์จละ เริ่มละ พอเริ่มมันก็จะทำการชาร์จจนเต็มครับ แล้วมันก็จะ discharge แล้วมันก็จะชาร์จให้เต็มอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันเนอะ